มจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรุ่นน้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์สร้างสารด้านศิลปิน เป็นลิเกลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง ขอแฟน เห็นใจจรุนด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามน ลิเกคนจนจะกล่อมบรรเลง ยามไหนมีรัก สุขนักเมื่อรับฟังเพลง
เสียงกระทบประมือต้อนรับ
จับปลอบควันแม่สาวแก้ม
กับคุณพ่อโสภิญญาหรือลูกจรุยจ้า
กลิ่น ร้องเพลงเบาๆข้างหู เพลงนี้จรุยร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาพี่ป้านาอาช่วยโปรดเอ็นดู ลิเกคนยาก ฝากให้คุณหนุ่มชู หากคุณเปลี่ยวใจไรคู่เชิญยอดประตูฟังเพลงวันว่า เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิแววแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนมนมอง จะร้องกล่อมควันดวงมาน ฝากเพลงเลยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงคมสักนิด ฮะโอ้ยทองหิว ใครตาโอ้ยสตางค์โอ้ยทองหิว
คุณพ่อโสภิญญารับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ครับ ครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวรับออนซิเย่ก่อน <laughs> ขมุกจาก เออรักกันเจิงเจิงหาเวลาคุยกันไหมครับออนไลน์อยู่ไหนครับ เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิแว แผ่วเบาเมื่อยามคุณเศร้าก็จงชื่นบาน ยามไหนมนมองจะร้องกล่อมควันดวงมาน ฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงจรุนสักนิด กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มีให้กับ สอพิญญาหรือว่า ไอ้หนุ่มที่ไม่มีฟัน วันนี้นะครับลิเกกล้วยหอมนะครับก็ มีคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เด็กกับเขา
ไม่ใช่จอก
เออก็ทำไมมันเมียนกรบ
อ๋อนี่
เออฟันยังไม่ขึ้นเลย กราบขอบคุณครับกราบขอบคุณครับสำหรับเออ ครูเตียนเนาะ <laughs> ทีมงาน ถ้าแต่มันหลบมาวิ่งเจอ เออ อีน่า เสดย เองก็ เคยกินเลิกได้เป็นอะไรงี้ เอฟ ซี เอฟ ซี เองก็ทัดแต่ก็โยมเหมือนหมอ เองก็จำเหมือนลัง เคยกินเดินผ่านโมปั๊บอิทา เอฟ ซี เอฟ ซี โอเค เอฟ ซี ถ้าแต่บ้านเหมือน ฮะ เจ้ย จรุนจรุนไม่ใช่เต้ย บ่แม่นเต้ยเด้จรุน
กี่ส้มเพลง
โอ้ย ฮะ
กี่ส้มเพลง
เขาส่งเพลงเหรอ
อ่า
เดี๋ยวรับทิปก่อน โอ้รับทิปดีกว่าอะ อ๋อน้องน้องโทรศัพท์โอ้ ครับ ฮะ โมตะกี้บันโอ้ยก็โทรศัพท์มันเจือบ อืมเนาะ นี่เอง เอฟ ซี อ๋อมันมืดทำไมทักแท็ก ติ บาท เดบาทบาทโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับตีโอ้ยตานี่อนุก็โอบทุกเรื่องจิเกอเลย ตีบ้านนี่เน่มาผีจอลูกตัวโนเซเซ ไม่เป็นไรดอก ฮะ นี่ ฮะ มลุกดงอะไรโอ้ยนี่ขนาดมลุกกันอยู่ตะเกียโลเฮ้ย ได้ ฮะ ก็ลอสาซอ โอ้ก็ไม่ชมเลย เจมกกันเฮงหน้าเนี่ยชิริน เนี่ยถ้าแต่เจ គេច្រៀងមិនបានមកកង្ហេងអាខ្លួនឯងច្រៀងបានមករវឿនធ្វើយ៉ាងថេកស៊ីបែកយ៉ាងនេះសុំម៉ៃនេះបើគេងឡោះឡើយគេជួលមកលេងហើយនេះអូរំរៃថានងខ្មោចណែអាមនុស្សមុខសុតខ្មោចហើយនេះមកទៀតហើយស្វាយណាដាក់ត្រូវមើលទេស្ដីចេះទេពួកអញចេញមកម្ដងម្ដងមានតែស្ដីចេះទេនោះមើលវ៉ាហ៎តរមិនអើយនោះលូកលុយលុយស្តាងប្រពន្ធមកភ្នែកខៀលងិតហ៎អូហើយเต้ยนี่เอออันนี้อันนี้เดี๋ยวเต้ยอ่ะไอ้ไอ้คันคันเต้ยนี่ไอ้ไอ้น้ำนี่คอยฮับบ่ได้คอยฮับบ่ได้เด้อคอยคอยได้แต่ป่านั่งเสือคอยคอยฮับบ่ได้เด้อแต่คันเต้ยนี่คอยเต้ยบ่ได้ดอกที่ให้เขมรเต้ยนี่ลำบากดิขนาดไก่นี่นี่คอยเคี่ยวบ่เหลกดิที่ให้เขมรเต้ยนี่ลำบากดิขอบคุณเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้คนไหนก็เตยได้ก็เตยเด้อครับที่ถ้าเป็นกันตึมนี่โอเคเนอะฮะ
ជ្រុញ ជ្រុញ
เอาอีกแล้ว
ជ្រុញ
ลมมะพร้าว
ជ្រុញ
กูหนาวจะฮะ
សុំមកភ្លេត
เพลง
បងកុំឲ្យលេងភ្លើងលីគេនៅបាទទៅវាឆតបាទ
ครับ
របស់វា ថ្លៃ
เออไม่ไม่ขอบคุณครับสำหรับน้ำฮะไม่เป็นไรหยอดทีละสิบสิบห้าวันก็คงได้หลายสิบครับ ไม่ปฏิเสธครับเห็นไหมไอ้นั้นเงินปากผีโอ้จะให้อมเว้ยครับครับครับอ่ะมาแล้วโอ้หัวเธอขนาดนี้เรียกผมลูกพี่ครับขอบคุณครับฮะโอละนายผมร้องได้ไหมให้ผมแล้วผมร้องได้ไหมเอาไอ้แบบอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องโอละนายให้แต่กันตรึมเนาะโอเคเดี๋ยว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 โอ้สงสารปลาหมึกดิโอเคบอกที่ห้องก็ตื้มให้เอ้าอาจารย์ซอจัดให้เออเออบอกกินดอกย่านค่อยเตะเข่าโก้เดี๋ยวตาเหลือกอ่ะอาจารย์อาจารย์ครับเท้าก่อนครับโอ้ยยานดีกัน นานนาน ได้ผ่านนุมาสนอง ได้ มาพบพี่พบน้อง ทุกคนเตรียมตัวสนองแต่เนิ่นเนิ่น สิบนิ้วคอก้มลงกราบ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญและท่านผู้ชมทุกท่านขอให้จงเจริญ โอ้เจ้าภาพจงเจริญ สงสารบ้านปลาหมึกยา บ้านลา ก็จอยลามลาบให้เจ้าภาพจงเจริญ
พอแล้วสัมผัสแล้วครับกับคุณพ่อสอพิทยาหรือรุ่งจรุย จากนี้นำพาพระคุณท่านพบแล้วสัมผัส